สวัสดีครับ ผมเอิร์ธพิรพัฒน์ครับ
สวัสดีครับผมผมมิกซ์สหภาพครับ
สวัสดีแพรวด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ
นี่
วันนี้นะครับเราจะมา painting
เป็นกระเป๋าจ้า
ใช่ผมใช่ครับผมกระเป๋าใส่จะใส่เครื่องสำอางใส่ปากกาก็ได้นะครับ
อืม
รายได้ทั้งหมดจากการประมูลนะฮะให้กับ
ผู้ที่มีปัญหาทางสายตาครับผม
ครับผมเราร่วมทำบุญกันนะครับ เริ่มยัง
Touch of Hope เนี่ย
นี่ Praew Charity สองศูนย์สองสามจ้า เช่นเคยครับ เวลาผมวาดรูปเนี่ย ผมก็จะไม่ค่อยมี แยกสมองไม่ค่อยได้
มี
<laughs> เวลามีใครถามก็จะแบบจะนิ่งๆไปอ่ะมิกพูดเลยมิก
เอ่อ ช่วงนี้มังคุดอร่อยมากนะจริงๆแล้วแบบช่วงเทศกาลที่แบบมังคุดอร่อยที่สุดเลยเนาะเออเนาะ โอเคใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ใช่
ของผมเนี่ยเดี๋ยววันนี้มิจะบอกคอนเซปต์ของมิกก่อนละกันว่าเนื่องจากว่าปีเนี้ยเรารู้สึกว่าเออเรารู้สึกว่าว่ะเราอ่ะจะอ่าร่วมทำบุญเกี่ยวกับผู้ที่มีปัญหาทางสายตานะครับเรารู้สึกว่าเอออยากให้มันมีกิมมิคที่มีรูปตาอยู่ใน
จ้ะ จ้ะ ครับ
painting ที่เราจะวาดลงไป
นี่เนี่ยจริงๆมิกอ่ามีปัญหาทางด้านสายตาไหมอันนี้อยากรู้เหมือนกัน
ผมสายตาสั้นประมาณเจ็ดร้อย
อืม
แล้วก็เอียงอีกประมาณสองร้อยห้าสิบมั้งถ้าจำไม่ผิด
เฮ้ยเอียงเท่าๆกันเลยเพราะว่าเอิร์ธอะก็เอียงสายตาเอียงเหมือนกันแล้วก็
ใช่
บางครั้งอะเราทำงานหนักๆใช่ไหมเจอไฟอะไรเงี้ย
อืมใช่
เออมันก็ทำทำลายดวงตาของเราเขาเรียกว่าเยื่อบุเยื่อบุของตามันจะอ่อนแอลงอะไรเงี้ยเนาะ
อืม อืม
แล้วมันทำให้เห็นแบบเป็นฝ้าๆขาวๆเวลาทำแบบถ่ายรูปเยอะหรือว่า
ใช่
ทำงานกับแสงไฟเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราต้องผมอะต้องหยอดน้ำตาเทียมลดตาแดงตลอดเวลาเออใช่
ใช่ อื มอ๋อเออใช่ใช่ใช่ส่วนของมิกอะมิกเคยทำเลสิกมาแล้ว
อ่าเป็นไงบ้างมิก
อืม ก็จริงๆก็จะประประสบปัญหาเดียวกับพี่เออคือเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนน้ำตาตามแห้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องหยอดตาตลอดแต่ว่าหนึ่งปีหลังทำอ่ะผมหยอดทุกวันเลยนะจนตอนนี้รู้สึกว่าเออตาเริ่มกลับมาปกติแล้ว
ตาแห้งเหรอ อืม อืม อืมจริงๆแล้วรูปดวงตาคนมาสำคัญมากนะเพราะว่าดวงตาสื่อถึงจิตใจอ่ะ
ใช่ เราก็นึกว่าดวงตาเป็นอวัยวะที่บอบบางเรา
ใช่ อ่ะบอบบางแล้วก็ตาเรามีแค่คู่เดียวอ่ะ สมมติถ้าเรามีมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแบบต้องรีบเรียกว่ารีบแก้ไขแล้วก็รีบไปหาหมอซะอะไรอย่างเงี้ยอย่าให้มันเป็นแบบปัญหาปัญหาที่มันบานปลายแล้วก็อย่าให้มันเป็นปัญหาที่มันแก้ยาก
ใช่ ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นการทำบุญในครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการผลักดันแล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาทางด้านสายตา
ใช่ ครับ
เราร่วมทำบุญในครั้งนี้เขาอาจจะอาจจะหายจากการที่หรือว่าอาจจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากการที่เราได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วย
ดีขึ้นอืมใช่ครับ ใช่แล้วฮะ เออก็จะวาดดวงตาเป็นแบบว่าเป็น comic เป็นการ์ตูนเออให้มันดูเป็นความน่ารัก
คอมิก เหมือนกันเลย
มากขึ้นอืม นี่เหมือนตาแมวนะ
ไม่คือแบบนี้ไงถ้าสังเกตดีๆมันจะเห็นว่ารูปรูปของเขาโครงดวงตาหลายๆแบบนี่ไงก็แทนแบบเออรูปทรงดวงตาของคนหลายๆคนมันไม่เหมือนกัน
อื มนี่เขามีลูกเล่นนะ
นี่ไง นี่ก็จะเป็นอ่า ตัวแทนของผลงานของผมในปีนี้นะครับผมก็เนื่องจากว่าปีนี้นะเราได้ทำบุญกันกับผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตาก็รู้สึกว่าเออรูปดวงตาน่าจะเป็นตัวแทนของความหวังแล้วก็ความต้องการของเราที่จะช่วยเหลือเขาอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นรูปประมาณนี้แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นเหมือนแทนดวงตาของเราที่มองไปเห็นผู้มีปัญหาทางด้านสายตาแบบนี้
อืม
และนี่ก็เป็นลายเซ็นของมิกครับ
ของผมก็ <coughs> คล้ายๆมีครับ ก็จะใส่ความเป็นตัวเองลงไปก็คือรูปโลกอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่รุ้งซึ่งแบบว่ามีสีสันอะไรเงี้ยก็อยากให้คนที่มีปัญหาอ่าทางด้านการมองอะไรเงี้ยแบบอยากให้เห็นแบบภาพที่มันมีสวยภาพที่สวยงามเหมือนที่เราเห็นตอนอยู่ตอนนี้นะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นดวงตากิมมิคคือเราไม่จำเป็นต้องเป็นแบบว่าเป็นหน้าคนก็เป็นเอาดวงตามาเป็นแบบมาใส่เข้าไปในเส้นๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เป็นรูปหอยอันนี้รูปหอยนี่คือคิดขึ้นมาเองอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันก็วาดตกแต่งไปเรื่อยๆก็ได้ประมาณนี้ครับ
อืม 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 นี่ มาร่วมประมูลด้วยกันนะครับ
นะครับผมก็ เงินที่ได้จากการประมูลทั้งหมดนะฮะให้กับ
Praew Charity สองพันยี่สิบสาม นะครับ Touch of Hope ครับผม
นะครับผมฝากด้วยนะครับ